ออกจากบ้านนะ ยังไงก็ต้องแวะมุมนี้นะคะ แวะเพื่อมาเอาสเปรย์ฉีดมือก่อนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอยากให้พี่ทำให้นะคะ ที่เรียนน้ำมันหอมด้วยกันทำก็ทำกลิ่นเกรปฟรุตมานะคะ คุณสมบัติก็ตามฉลากที่พี่แปะให้ แล้วก็มีอันนี้เกรปฟรุตเนี่ยใกล้หมดละ แล้วก็มีเลมอน นะคะ นั่นแหละ เอ๋ก็มากรอกเนี่ย หกเละเทะเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ หอมดี แล้วก็พี่หมู เดี๋ยวสงสัยต้องทำให้น้องใหม่แล้วนะ กลิ่นนี้นะจ๊ะ ก็ข้างๆนี้ไม่ใช่สเปรย์ฉีดมือนะคะอันนี้สเปรย์ฉีดหน้าค่ะ Rose Water Toner ของเราเองนะ น้ำมันหอมระเหยกุหลาบแท้ อันนี้เราก็ต้องพกไปเหมือนกัน ก็เลยมาวางไว้ตรงนี้จะได้ไม่ลืมนะคะ เวลาอยากจะแบบได้ความสดชื่น ร้อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากได้กลิ่นหอมๆ อยากได้ความเย็นก็สเปรย์ลงบนหน้าได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละ ก่อนออกจากบ้านเราก็จะต้องหยิบสองตัวนี้ไป นะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามีไปส่งของที่โรงงานจ้ะ งั้นเดี๋ยวไปไปส่งของกันดีกว่า
ของที่เอกจะไปส่งลูกค้าวันนี้นะคะ เป็นหินน้ำมันยี่ห้อบอไลน์นะคะ เบอร์สี่ร้อย ถ้าใครใช้อยู่นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ The Nature Trade มีขายนะคะ ก็มีหลายเบอร์ก็ทักมาได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครใช้ยี่ห้ออื่นอยู่แต่อยากลองใช้บอไลน์ดูก็ถามมาได้นะคะ แล้วก็จะไปส่งไส้อั่วด้วย เพราะว่าพี่ที่เขาอยู่แถวๆโรงงานนะคะ เขาก็สั่งไส้อั่วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปส่งให้ อันนี้ก็ไม่ต้องแพ็คใส่กล่อง ก็เดี๋ยวเอกขับรถไปส่งให้เลยนะจ๊ะ
รถติดในนิคมนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นัดเขาไว้บ่ายสามโมงกว่าๆ ยังไงก็ทันติดนิดหน่อยนะคะ ในนิคม ก็ นิดนึงแล้วกัน อยากได้ความหอม อุ้ย รถขยับละ ไปละ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปส่ง หินขัดบอลายก่อนนะคะ แล้วก็ส่งไส้อั่ว ของเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จอดรถละถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยว ก่อนที่จะเข้าห้องก็จะเอา นี่ อะไรนะ เต้าหวยน้ำขิงนะคะ ซื้อมาฝากรปภเดี๋ยวจะไปฝากเขาหน่อยนะคะ
ถึงบ้านแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวทานข้าวกับเด็กๆ
ก็นั่นแหละ
ก็เนี่ยมีอันนี้ซื้อ บาร์บีคิวมาก็นานๆกินทีนะคะ เพราะว่าถ้าปิ้งดำๆกินบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ ก็นั่นแหละเอามากินเล่นก่อนนะคะ แล้วก็ดบถั่วแปบ อยากกินก็เออซื้อมากินหน่อยเนาะมันก็มีประโยชน์นะคะ มีถั่ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีกีวีปอกให้ด้วยนะคะ ยังมีไก่ย่างเนาะ มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีนี่ทอดมันเนี่ยพี่โอมชอบนะ ทอดมันปลากายกับทอดมันปลาหมึกนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่ได้หุงเองก็วันนี้ไม่ได้หุงก็ซื้อนะคะ อันนี้ทั้งหมดเอไปซื้อที่ตลาดมานะคะ แล้วก็มีเต้าหวยน้ำขิง อันนี้ใส่น้ำตาลน้อย ส่วนอันนี้น้ำเต้าหู้ลูกเดือย อันนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาลเลย อันนี้พี่โอมชอบ จ้ะ นั่นแหละ งั้นวันนี้เท่านี้นะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ